ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาชมอีกโซนที่สองค่ะพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าย่าจ๋ามาทำงานตอนนี้ย่าจ๋าก็บ่ได้เป็นอันประจำดอกค่ะพี่น้องมาซอยเขาเจ้า มาเป็นวิคอเรียหรือมาเป็นไอ้มาแทนเขาเจ้า คนเก่าเขาเจ้าบ่สำบายค่ะพี่น้อง แต่ได้ยินว่ามื้อวันพฤหัสเขาเจ้าก็กลับมาแล้วย่าจ๋าก็สิได้เฮ็ดอยู่หม้องเดียวตั้งแต่อยู่คลินิกหมอเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะก็บ่ได้ซีเรียส <laughs> เขาเจ้าเอิ้นมาก็มาซอยค่ะพี่น้อง เอ้าย่าจ๋าสิพามาเบิ่งมุมนี้ห้องนี้เป็นห้องไอ้ห้องพวกเหล้าพวกเบียร์ค่ะพี่น้อง ทางนั้นแม่นโซนกินข้าวกับพวกพวกจิบไวน์จิบหยังนำก็มี อันนี้โซนนี้โซนเหล้าเบียร์โดยเฉพาะเลยค่ะ ผู้บ่าวพาผู้สาวมาเลี้ยงล่ะค่ะพี่น้องเอาตามกันมาค่ะ พาไป นี่ห้องนี้ก็ห้องลับๆมาด้านนอกค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นโต๊ะยาวมาจั่งซี้ค่ะพี่น้อง โต๊ะยาวมานั่งกัน ไวแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดงามพร้อม ถ่ายเอาร้านของเจ้านายนี่ค่ะ เป็นเบาะนั่ง เป็นสถานที่นั่ง นี่ค่ะ นี่สิเป็นโต๊ะนั่งแบบนี้เป็นเบาะนั่งแบบนี้ บัดนี้อันนี้อ่ะสิเอาวกขึ้นมา บนด้านทางนั้น สิเป็นกระจกค่ะพี่น้อง <laughs> รถ รถทำงานยาจ๋า นี่ค่ะ นี่ก็เป็นทางประตูเข้าค่ะพี่น้อง นี่เป็นประตูเข้า อันนี้ความร้อนค่ะพี่น้อง นี่ไฟความร้อนค่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิเปิดมันจะเป็นเสียงไฟขึ้นเนาะ นี่ พี่น้อง เบิ่งดูผู้ใดต้องการบ่ค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้องเขาเจ้ามาจิบผู้บ่าวผู้สาวมาโรแมนติกมา อั่น จีบกันเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง พู้นน่ะ นี่มาเบิ่งดูบัดนี้พี่น้องนี่สองขวดนี่ พู้นน่ะสองขวดสามขวดนี่พี่น้องพู้นน่ะ นี่ล่ะนี่ก็เป็นโต๊ะ โต๊ะนั่งด้านหน้า ของเขาเจ้าค่ะ มุมทางนี้สิเป็นห้องกระจกโดยเฉพาะค่ะพี่น้อง มีผ้าม่านกั้ง พู้นน่ะเป็นกระจกเงาเด้ค่ะพี่น้อง เป็นกระจกเงา โต๊ะนั่งม้านั่ง พู้นน่ะค่ะพี่น้อง พู้นน่ะเป็นกระจกเงา พู้นน่ะค่ะพี่น้องดอกลำโพง กระจกเงาเบิดค่ะพี่น้อง มาทางนี้บัดนี้ค่ะพี่น้อง เป็นสถานที่นั่ง กระจกเงาคือกันค่ะพี่น้อง <laughs> เอาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะนอนได้สบายมากเลย มีค่ะเมาแล้วมันจะเกิดหยังขึ้นพุ่นน่ะกระจกเงาเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกระจกเงาเลย กระจกเงาเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่ ผ้าม่านผ้าม่านปิดกันไว้ค่ะนี่กระจกเงาคือกันแต่เขาเจ้าก็ผ้าม่านปิดไว้ค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ แล้วยายจ๋าเช็ดบ่แม่นหยังหนักนำเช็ดกระจกแล้วค่ะพี่นะพี่น้องก้มขึ้นก้มลง นี่ล่ะเนาะอาจจะพาไปเบิ่งทางห้องน้ำ ค่ะพี่น้องเข้าห้องน้ำ เข้ามากระจก ค่ะพี่น้อง แต่เทียนอันนี้คือเป็น ที่ดับกลิ่นอันนี้ก็เป็นยาล้างมือ มีอ่าง ก็เป็นสบู่ล้างมือค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็กระจก เสื้อกันยังบ่เงาปานใดอยู่ ค่ะพี่น้องยายจ๋าพามาส้มเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องการทำงานนี่ล่ะค่ะอยู่เมืองนอกก็บ่ได้หนักได้หนาดอกค่ะพี่น้องแต่มันหักลำบากยามไปยามมา มันหนาวค่ะพี่น้องมื้อนี้ลบสอง พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแม่เด้อค่ะคลิปหน้าต่อไปยายจ๋าสิพาไปเบิ่งอันใดไปชมอันใดพาเฮ็ดหยังมาให้เบิ่งก็คอยชมเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ต่างมาเที่ยวนำกันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ